ติกเกอร์หัวใจขึ้นมาเดี๋ยวหนึ่งขอให้แคปลาวก่อนเลยค่ะ
ใจเย็น รัฐบาลไทยรอทำไม
โดนไป รักมาเว้ากับข้าเจ้านี่โดนไป ลอยมาพอกันละบ่ละโดนไป แต่ยามใดหรือเห็นว่าน้องเป็นควายหรือไงจึงปิดบัง สวัสดี แปดพันหกร้อย คนดูใครอยากได้แนวทางรัฐบาลไทยแล้วรัวสติกเกอร์หัวใจขึ้นมานะคะใครอยากได้แนวทางรัฐบาลไทยแนวทางรัฐรัฐบาลลาวนะคะรัวสติกเกอร์หัวใจขึ้นมา ลาวเสร็จยัง
เอาไทยอีกครั้ง
ลาวเสร็จยังเอาลาวก่อน
เอามาก่อนใช่ไหม
ลาวเสร็จยัง
สองนาที
สวัสดี แปดพันเก้าร้อย คนดูค่ะ สวัสดี แปดพันเก้าร้อย คนดูนะคะ ใครเข้ามาแล้วเอา แปดพันแปดร้อย พอจะให้แคปปุ๊บคนดูลดทันที ไม่อยากได้หรอคะ ใครรอทูปปู่อ่ะเอ่อหนึ่งหยุดงวดนี้เป็นงวดสุดท้ายนะคะงวดหน้าก็จะได้จุดแต่งวดนี้มีแนวทางให้ให้เม็ดเดียวนะคะไม่มีเพิ่มเติมใดๆทั้งสิ้น ให้เม็ดเดียว มาคือมาไม่มาคือไม่มา สวัสดี เก้าพันหนึ่งร้อย คนดูค่ะ สวัสดี เก้าพันหนึ่งร้อย คนดู ใครเข้ามาแล้วฟังนะคะ ใครเข้ามาแล้วหนึ่งจะมีแนวทาง เออ แป๊บหนึ่งนะคะทุกคน สวัสดีทุกๆคนเลยค่ะ
มันมีอันนึงครับที่คือแบบว่าส่งข้าวกัน
เจ๊ ถามฟิล์มให้หน่อยว่า
มันไม่เหมือนเปียโนแต่ว่ามันเป็นอันเล็กๆแล้วก็ทำ
กุญแจรถ บี เอ็ม อยู่กับฟิล์มปะ
เปียโน
อามถามฟิล์มหน่อยว่ากุญแจรถบีเอ็มอยู่กับฟิล์มไหม
มันคือคือว่า มันมีข้อมูลที่ว่า
เจ็บก็สร้างสุดท้ายต้องเดินกันไปคนละทางอยู่ดี มาเดี๋ยวหนึ่งจะให้แคปลาวก่อนนะ หนึ่งจะให้แคปลาวก่อน
ไม่ค่ะ
อ๋อเหรอ
เอา
เออ ใช่ ใช่ รู้ได้ไงวะ รู้ได้ไงว่าใส่กางเกงอ๋อตอนที่เดินออกมาเมื่อกี้ตอนกินข้าวเสร็จ แววตายังดูเศร้าอยู่เลยโอ้ยไม่ใช่ค่ะ หนูเพลียค่ะหนูเพลีย โดนแต่เช้า โดนหยิกกันดิ โดนทุบแต่เช้า สวัสดีหนึ่งหมื่นคนนะคะ โอ้ ทุกคน ใครรอกำไลอนันตทรัพย์นะคะเราจะเริ่มทยอยจัดส่งในวันพรุ่งนี้แล้วค่ะพรุ่งนี้หนึ่งเริ่มทยอยจัดส่งแล้วสำหรับคนที่จองกำไลอนันตทรัพย์มานะคะหนึ่งบอกแล้วนะคะว่ากำไลอนันตทรัพย์นะคะ
มีฟาโดเรมีซอฟาโซฟามีเข้าใจความไหม
ปังมากใครได้ไปแล้วจะรู้ว่า ของจริงสวยมาก
หนูไม่รู้ที่หนูเรียนอยู่
นะคะ
เป็นเป็นเพลงโดเรมีฟาโซลาทีที่น่ารักเหมือนแต่ว่าอันเนี้ยเปียโนถ้าแบบมันทำหนูไม่เล่นหนูก็เลยจะไม่ได้
ของจริงสวยมาก กล่องสุ่มแม่โดนแกะกล่องสุ่มของใครโดนแกะลูกทุกคนค่ะส่งถ่ายรูปส่งมาทางไลน์ได้เลยนะคะเดี๋ยวเราทำการให้เดี๋ยวเราทำเดี๋ยวเราจะจัดการให้นะคะเราจะจัดการให้นะ
หนูก็เลยตอบซอฟา เพราะฉะนั้น มันมีอันหนึ่งแต่ว่าฟามันคือโดเรมีฟา
อ่ะ
มันก็คือโซฟา เรฟาโซ
สวัสดีหนึ่งหมื่นเก้าร้อยคนดู ขอได้ยัง ให้แคปลาวพัฒนาก่อน ให้แคปลาวก่อนค่ะ ให้แคปลาวก่อน แคปลาวก่อนนะคะนับหนึ่งนะคะ นับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ให้แคปลาวก่อนเดี๋ยวต่อรัฐบาลไทยให้ค่ะ
แต่ว่ามันเป็นเปียโนมือ
ให้แคปลาวก่อนเดี๋ยวต่อรัฐบาลไทยให้
เหมือนเปียโนแบบพกพาได้
ให้แคปลาวก่อนค่ะ
นี่
ไม่เก่งอะไรเนี่ยเป็นง่าย
ของพี่หมาพี่หมาก็เก็บชีวิตคือ
ทุกคนค่ะ
พี่หมาก็เก็บ
ฟังนะใครรอกำไลอนันตทรัพย์หนึ่งจะเปิดให้ในไลฟ์นี้จะส่งของวันพรุ่งนี้นะคะเลิกส่งก็คือวันที่แปด
เอาตัวตัวใหญ่ๆ ทำใหญ่ๆ
พามาถึงเป็นวันที่แปดนะคะกำไลอนันตทรัพย์นะคะ ความหมายของกำไลอนันตทรัพย์ก็คือ เป็นการแบบว่า เรียกเงินเรียกทองเรียกโชคลาภเรียกทรัพย์สินเข้ามาอนันตทรัพย์คือไม่มีที่สิ้นสุดไม่มีที่แบบคำว่าอนันต์เนี่ยหมายถึงไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ มีมากจนไม่แบบนับไม่ถ้วนนับไม่ได้ไม่มีที่สิ้นสุดนั่นเองนะคะเลยได้เป็นกำไรอนันตทรัพย์มาอันนี้อาจารย์เป็นคนตั้งให้นะคะ อาจารย์ท่านเมตตาตั้งให้นะคะใครอยากได้กำไลอนันตทรัพย์นะคะ ตัวพญานาคเปลี่ยนสีได้ค่ะตัวพญานาคเปลี่ยนสีได้ตัวองค์ปู่เปลี่ยนสีได้ใครอยากบูชากำไลอนันตทรัพย์พิมพ์ ซี เอฟ ค่ะสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้ค่ะ สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้ค่ะกำไลอนันตทรัพย์ สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้รอบนี้ได้เลิกดีนะคะรอบรอบนี้ทำพิธีเลิกเลิกดีนะคะก็จะเป็นจะหนึ่งปล่อยหนึ่งปล่อยได้ในราคาสี่ร้อยเก้าสิบเก้านะคะเพราะว่าทำพิธีเลิกดีมาสามรอบนะคะสามครั้งนะคะในการทำพิธีเขาเรียกว่าปลุกเสกสามวาระนั่นเองนะคะปลุกเสกสามวาระนั่นเองขอบคุณนะคะ ก็ สบายดีค่ะ กินข้าวแซบอยู่ค่ะ กินข้าวแซบอยู่นะคะ สวัสดีนะคะใครอยากได้พิมพ์ ซี เอฟ สี่เก้าเก้า ซี เอฟ แล้วทักไลน์ที่หนึ่งปักหมุด ไม่เอา เราแทะเอ่อ แพ็คหนึ่งใช่ปะ ของของที่จอง หนึ่งให้กำไรอนันตทรัพย์หนึ่งให้สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรี ใครจะเอาหนึ่งให้หนึ่งร้อยคนแรกสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีหนึ่งร้อยคนแรกที่โอนก่อน หนึ่งให้กำไรอนันตทรัพย์ในราคาสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีค่ะ หนึ่งให้สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีพิมพ์ ซี เอฟ สามเก้าเก้าให้หนึ่งร้อยคนแรก ให้หนึ่งร้อยคนแรกค่ะ สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้ สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้ให้หนึ่งร้อยคนแรกที่โอนก่อนใครโอนไม่ทันจะเป็นราคาสี่เก้าเก้านะคะ